นมอยู่ไหนนะ อยู่ในชักหรือเปล่าเนี่ย ชักนี่ก็เปิดยากเหลือเกิน ไม่มีอ่ะ ชักว่างเปล่าเลย ไม่มีแม้กระทั่งอะไรเลย โอ้โห แล้วฝุ่นก็เต็มด้วยนะ โอ้ย อ้าว ไฟนี้ยังไม่เปิดอีกเหรอ โอ้ย เปิดไม่ได้นี่หว่า เอ้ย
นี่ต้องจุดไฟ น้ำแข็งจะได้ละลายลง
หนูก็ว่าเปิดไม่ได้ น้องอาจจะอยู่ในห้องนี้นะ
พอดีอ่ะนมหมดไปแล้วอ่ะเมื่อวานอ่ะพี่กินไปเหลือกล่องเดียวแล้ว
อะไรนะ
ใช่นมหมดจ้า ต้องซื้อ
เอ้ ย
ไปซื้อให้พี่ด้วยนะนมหมดแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่อะสิ
นมหมดอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่อะสินมอ่ะหมดเพราะเราอ่ะกินเก่งจะตาย
เฮ้ย ต้องไปอีกแล้วเราขี้เกียจไปอ่ะ
ไปไปเถอะนะ อยากกินนมไม่ใช่เหรอก็ไปสิ
ไปก็ได้
เดี๋ยวพี่ดูหนังรอนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะเนี่ย list ใบที่จะต้องใช้ในการซื้อของอ่ะส่วนเนี่ยคือเงิน
รู้แล้วนะ โอเค
เอาเงินไป
เงินมีแล้วค่ะ เอามาแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
โอเคโอเค โอ้ย
จะบอกว่ามันไม่ดีเท่าไหร่เลย
ต้องรีบไปทำงานแล้วเนี่ย โอ้ยไปทำงานดีกว่า
ว้า
เฮ้ย ฮะฉันชนคนเหรอเนี่ย ทำไงดีอะ แย่แล้ว
เฮ้ย คนนั้นเขาชนคนนี่นะฉันหลบไปเลยดูสิ หลับตาแป๊บเลย
เฮ้ยแต่แกนั่นแหละเป็นคนขวางฉันเองฉันไม่ผิดหรอก เฮ้ยแต่ช่างเถอะรีบไปดีกว่าเดี๋ยวคนเขามาเห็น ไปดีกว่า
ใครเนี่ยมันนอนอยู่ตรงนี้มันขวางทางถนนรู้ไหม
เฮ้ยเอมมี่อยู่ไหนเนี่ยบอกให้ไปซื้อนมตั้งนานแล้วทำไมไม่มาอีกเนี่ย ต้องให้ไปตามอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยจริงๆเลย เฮ้ยจริงๆเลยเอมมี่นี่ ต้องให้ไปตามตลอดเลย เอ๊ะใครอ่ะ เออคุณคะ ฮะ เอมมี่อะ เอมี่ เอมี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเอมี่ ใครทำน้องฉัน น้อย ไปโทรแจ้งตำรวจกันดีกว่า ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจพอดีว่ามีคนมาขับชนน้องฉันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอ แจ้งคดีความไปทางสน.ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณมากค่ะ ต่อไปโทรแจ้งโรงพยาบาลโทรเร็วโทร เบอร์อยู่ไหนเนี่ย รับสิรับสิรับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ว่าไงครับพอดีว่ามีเหตุการณ์นะคะคือน้องฉันนะคะถูกรถชนนะคะโอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบมาอย่างด่วนนะครับ ค่ะค่ะค่ะรีบๆมาเลยนะคะ ครับ เอมี่ ไม่เป็นไรนะเอมี่พี่จะพาน้องส่งโรงพยาบาลแล้ว ครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยครับรถโรงพยาบาลมาครับมีผู้ป่วยฉุกเฉินครับขอทางหน่อยนะครับ เอมี่เอมี่ เอมี่เป็นไงบ้างเอมี่ตอนนี้ อยู่ถึงพยาบาลแล้วนะ คุณครับหลบทางไปหน่อยนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะคะ ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปห้องเอ็กซเรย์ก่อนนะคะ กระดูกแตกนิดนึง ต่อไปไปห้องผ่าตัดค่ะ